ถ้าเพื่อนๆอยากตกกุ้ง แต่เราไม่มีอุปกรณ์ เราต้องทำยังไงบ้างครับ คลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับ พบกับผม Aek Numbran วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางมาตกกุ้งที่ สวนอาหารบ่อตกกุ้งเจ้านายน้อยนะครับ บ่อนี้ตั้งอยู่ที่ ถนนน้ำแดงบางพลีสมุทรปราการนะครับ ใครอยากมาก็ search ตาม Google Map ได้เลยนะครับ เราก็จะหาจับจองที่นั่งนะครับ ตรงไหนว่างก็นั่งได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกที่นั่งนะครับ ก็ เรียกเจ้าหน้าที่หรือพนักงานทางบ่อได้เลยนะครับ บอกว่าขอเบ็ดหนึ่งชุดครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะหาคันเบ็ดมาให้เรานะครับ แล้วก็ตะกร้าเหยื่อ แล้วก็ผ้ากับกรรไกรนะครับ หลังจากที่ได้คันเบ็ดมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมาวัดระดับน้ำให้เรานะครับ และเราก็เริ่มตกได้เลยนะครับ
เป็นยังไง
อันดีนะเนี่ย
<laughs> ดีไหม เฮ้ย เออ ได้อยู่ อันนี้เขาก็จะวัดน้ำให้ใช่ไหม
ใช่
ได้ยังระยะนี้ นิดนึง
หลังจากชั่งน้ำเสร็จนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มาเขียนเวลาเริ่มตกให้นะครับ นี่คือเวลาที่เราเริ่มตกนะครับ 15:30 นะครับ ส่วนนี้คือตะกร้าใส่กุ้งนะครับ ก็จะมีหูเกี่ยวอยู่นะครับ เราก็จะเอาลงแบบนี้นะครับ ส่วนนี้คือเวลาจริงนะครับ 15:16 นาที เจ้าหน้าที่เผื่อเวลาให้เราตั้ง 15 นาทีนะครับ ถือว่าเผื่อเวลาเยอะมากนะครับ ไม่ได้คิดตรงเลยนะครับ แถมให้ลูกค้าอีกตั้ง 15 นาทีนะครับ ก่อนตก นี่ครับคือตัวเบ็ดของทางบ่อนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ ทางบ่อก็จะให้หัวใจไก่มาแบบนี้นะครับ ประมาณ 2 ชิ้นเป็นอย่างน้อยนะครับ เราก็มาตัดชิ้นเล็กๆนะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วก็เกี่ยว ปลายเบ็ดเลยนะครับ โอเคแค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มตกได้เลยครับผม ถ้าเพื่อนๆต้องการสั่งอาหาร และเครื่องดื่มนะครับ ก็เรียกพนักงานได้เลยนะครับ เราสามารถนั่งทานอาหารและเครื่องดื่มตรงขอบบ่อได้นะครับ ถ้าเรา มาคนเดียวนะครับ วันนี้ผมก็ได้เลือก ตรงหมายมุมนะครับ มุมบ่อเลยนะครับ การตกกุ้งนะครับ หมายมุมก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งครับ มันเป็นส่วนตัวดี เราจะตกแบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้อยู่ในช่องของเรานะครับ ไม่ไปฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตว่าฝั่งซ้ายจะมีตะกร้า ติดกันนะครับ ผมจะวาดไข่ปลาให้นะครับ เราตกอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ ห้ามเลยเส้นไข่ปลานะครับ คือพื้นที่ของเรานะครับ ฝั่ง ขวามือไข่ปลานะครับ ฝั่งเลยไข่ปลาไปเป็น ของ คนที่นั่งซ้ายมือเรานะครับ
แข็งเลย โอ้ย ดอกแรกได้กุ้ง ไหมเนี่ย แข็งมากเลย
มารับใช่ไหมเพราะว่าเดนหลับไงเชิญตื่นให้เดนหลับ
เหลือเบอร์9เบอร์เดียวเลยเหลือเบอร์9เบอร์เดียวพ่ออีทรับให้เลย ระหว่างพ่ออีทกับพี่การ ขอให้พ่ออีทไปเลย พี่การเหลือเบอร์11เบอร์นึงพี่ <laughs> รอบนี้ไม่พอขายรอบหน้าออกให้ใหม่จ้ะ ขออนุญาตฟังทวนเบอร์จ้ะปะโก้ ปะโก้เบอร์0เบอร์1เบอร์2จ้ะ เบอร์3เบอร์5เบอร์7ปากเกตนะจ๊ะเบอร์4เบอร์6เบอร์8พ่อยักษ์จ้ะ เบอร์9ของป่าอีนะจ๊ะยึดผลตามโพยจ้ะ ฮะ ครบไปยัง
โอ้โห
ซีวิกป้ายแดงนะซีวิกป้ายแดงนะจ๊ะรบกวนขยับรถนะจ๊ะ ซีวิกป้ายแดงสีขาวทะเบียน0253จากซีวิกป้ายทะเบียน253ขยับรถจ้ะ ครับผม
ก็พี่เอาขึ้นมาหมดแล้ว
สำหรับนี่ก็เป็นแนวทางของ นักตกกุ้งมือใหม่นะครับผม วันนี้ก็ได้มาแนะนำกันนะครับว่าการที่เราเข้าบ่อตกกุ้งโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ ตกกุ้ง หรือไม่มีอะไรเลยครับ ก็สามารถเข้ามาตกกุ้งได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกตกกุ้งมือใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ